เกี่ยวกับเรื่องเหตุการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นเมื่อปีที่แล้วนะคะ ล่าสุดมีรายงานของทางคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติออกมา อยากให้คุณอาวุธช่วยเปรียบเทียบความเหมือนหรือว่าความต่างของกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติกับรายงานของคณะอาจารย์คณิต ณ นครนะคะ
อ๋อคือ คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติที่อาจารย์อมราพงษาพิษเป็นประธานเนี่ยนะครับเป็นองค์กรอิสระวาระทำงาน5ปี นะครับเพิ่งเลือกตั้งมาเมื่อ ได้รับการแต่งตั้งมาเมื่อเกือบ2ปีที่แล้วนะครับก็มาเกือบครึ่งทางแล้ว
ค่ะ
แล้วก็บังเอิญเกิดเหตุความรุนแรงเมื่อปีที่แล้ว มันมีการกล่าวหาว่ามีการละเมิดสิทธิมนุษยชน
อืม
ก็เป็นหน้าที่ของกรรมการที่จะมาตรวจสอบเป็นกรรมการอิสระนะครับแต่ของอาจารย์คณิตเนี่ยตั้งขึ้นมาเป็นกรรมการอิสระเช่นกันแต่ตั้งขึ้นมาเฉพาะการสอบ
ค่ะ ค่ะ เรื่องนี้
เรื่องความรุนแรงโดยเฉพาะแต่กรรมการสิทธิ์เนี่ยเขาหน้าที่เขากว้างขวางกว่าแล้วก็เหตุการณ์รุนแรงเป็นหนึ่งในภารกิจของเขา
ค่ะ ค่ะ แล้วรายงานสรุปที่ออกมา
รายงานเนี่ยนะครับ เป็นรายงานเบื้องต้นเป็นรายงานข้อเท็จจริงนะครับ มีคุณชูชัยสุภวงศ์เลขาธิการ
ของกรรมการสิทธิ์ค่ะ
กรรมการสิทธิ์กสม.เนี่ยเป็นประธานอนุกรรมการแล้วก็สอบ ผลเนี่ยมันเสร็จมาเมื่อต้นเดือนแล้วก็กรรมการสิทธิ์ประชุมผลสุดท้ายเมื่อวันที่6กรกฎาคมนะครับเข้าใจว่า มีการทักท้วงกันอย่างมากท้วงติงกันในกรรมการสิทธิ์นะครับ5ท่านนะครับความเห็นต่างกันมากก็จะ
ค่ะ
สั่งระงับการเผยแพร่รายงานนะครับ
ใช่ค่ะ
ทางที่ได้มีการนัดแล้วว่าจะแจกจ่าย
จะแจกใช่
แต่ถึงจะสั่งระงับแล้วเนี่ยก็รั่วออกมา <laughs> หลุดออกมานะครับสรุปก็คือว่ากรรมการสิทธิ์เนี่ยทำหน้าที่ไปซ้ำซ้อนกับของอาจารย์คณิตนิดหนึ่งตรงที่ว่าไปพยายามที่จะลำดับเหตุการณ์ความจริงว่าอะไรเกิดขึ้นวันไหนอย่างไรนะครับแล้วก็ทำโดย
ก็หลุดออกมาค่ะใช่ อืม
ยังไม่รอบคอบพอเพราะว่า มีพยานไปให้การเนี่ยเพียงเจ้าหน้าที่รัฐ28เสื้อแดง54แล้วก็อื่นๆอีก26นะครับก็คือว่าพูดง่ายๆว่าหลักฐานและคำให้การเนี่ยไม่ครอบคลุมเท่ากับของอาจารย์คณิต
อืม
นะครับแต่ว่าพยายามจะไปทำข้อสรุปนะครับที
ของอาจารย์คณิตจะมีใครเพิ่มอีก อืม่
ค่อนข้างที่จะ ต่อให้ร้ายกับเสื้อแดงนะครับก็ถึงได้เกิดเรื่องเกิดราวกันโวยวายกันขึ้นมานะครับ
อืม ค่ะ
แต่อาจารย์คณิตเนี่ยเชิญ ผู้ให้ปากคำอะไรต่างๆเนี่ยกว้างขวางกว่านะครับ เจ้าหน้าที่ของรัฐนี่ก็นายทหารที่คุมหน่วยทุกท่านก็100 กว่าคนแล้วที่ไปให้การนะครับ
อืมค่ะ
ของฝ่ายกสม.เนี่ย
กรรมการสิทธิ์ค่ะ
เชิญน้อยกว่ามากแต่ว่าพยายามที่จะเอา หลักฐานเท่าที่มีเนี่ยไปวาดภาพว่าอะไรเกิดขึ้นนะครับจึงทำให้เกิดความ ต่อว่าต่อขานกันขึ้นนะครับ
อืม ทีนี้ในฐานะที่คุณอาวุธได้มีการได้ดูรายงานของทั้งสองส่วนเนี่ยคิดว่าจริงๆแล้วในรายงานเนี่ยมันครอบคลุมมันเหมาะสมไหมหรือว่ามันควรจะมีส่วนไหนที่จะศึกษาเพิ่ม
คือ ครับ ประเด็นสำคัญเลยก็คือว่ารายงานทั้งของอาจารย์คณิตแล้วก็ของกสมเนี่ยนะครับมุ่งไปที่ปฏิบัติการ กระชับพื้นที่ของทหารนะครับแต่ว่า
ของทหาร
ไม่ได้
ไปดูของอีกฝ่ายหนึ่งหรือเปล่า
ดูว่าเสื้อแดงเนี่ยทำอะไรบ้างนะครับ
อืม
ดูก็คือว่าพูดง่ายๆว่าดูแต่ปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นแต่ไม่ดูว่าปฏิกิริยาเนี่ย
ตัวต้น
มันตัวต้นที่ทำให้เกิดปฏิกิริยาเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะครับ
อืม
ง่ายๆเลยก็คือเรื่องบทบาทของชายชุดดำนะครับ ชายชุดดำเนี่ย ทางกรรมการสิทธิ์เนี่ยบอกว่ารัฐบาลจะต้องไปสอบต่อว่าเป็นใคร
อืม
นะครับเพราะว่าชายชุดดำเนี่ยเมื่อวันที่10 เมษายนที่เกิดการสูญเสียครั้งใหญ่คนแรกนะครับก่อนที่จะเกิดอีกครั้งหนึ่ง19 พฤษภาเนี่ย คนเสียชีวิตไป27คนนะครับทั้งทหารและพลเรือนนะครับแล้วก็บาดเจ็บไปเกือบพัน
อืม
นะครับก็เพราะว่าเป็นการปะทะระหว่างทหาร
กับชายชุดดำ
ในเครื่องแบบกับชายชุดดำ
ซึ่งถึงวันนี้ก็ยังไม่รู้ว่าชายชุดดำคือ
นะครับ ถึงวันนี้ก็ยังไม่มีความกระจ่างว่าชายชุดดำคือใครอะไรอย่างไร
อืม ค่ะ
ผู้นำเสื้อแดงก็อ้างว่าเขาไม่เกี่ยวข้องด้วยแต่ถ้าเขาไม่เกี่ยวข้องด้วยแล้วชายชุดดำโผล่มายังไง ทำอะไรแล้วไม่ใช่โผล่หนเดียวเมื่อวันที่10 เมษายนมาอีกหลายครั้งในช่วงที่กระชับพื้นที่ที่ราชประสงค์นะครับทั้งที่ราชปรารภทั้งที่บ่อนไก่
อืม
นะครับก็มีชายชุดดำมาสู้กับทหาร
ค่ะ
แล้วก็ยิง M79 เป็นร้อยนัด
แต่ปัญหาที่ผ่านมาคือทางฝ่ายเสื้อแดงก็พยายามบอกว่าเขาไม่เกี่ยว
ก็ไม่ผมก็ไม่ได้ไม่เป็นไรเขาก็ปฏิเสธได้
อืม
ถ้ามัน แล้วมันอาจจะจริงก็ได้ก็ผมก็ไม่ทราบนะครับแต่ว่า
ค่ะ
กรรมการที่สอบข้อเท็จจริงเนี่ยจะต้องลงลึกไปในรายละเอียดว่าถ้าไม่ได้เกี่ยวกับเสื้อแดงเนี่ยชายชุดดำมาจากไหนและเป็นใคร
อืม
เมื่องั้นเรื่องก็จะไม่กระจ่างนะครับมันก็จะคาใจอยู่อย่างนั้นแหละนะครับเสื้อแดงก็ว่าทหารทำนะครับทหารก็ว่าแล้วเสื้อแดงยิง M79 ใส่ทหารเป็นร้อยลูกนะครับในช่วงเวลา2วันก่อนวันที่19เนี่ย
อืม ค่ะ
แล้วอันนั้นมันมาจากไหน
แล้วก็มีการตั้งข้อสังเกตเหมือนกันอย่างตอนช่วงที่มีการกระชับพื้นที่บริเวณที่สวนลุมพินี
ครับ
ที่มีการ
ก็มีการซ่องสมอาวุธนะครับ
ตรวจสอบ
ก่อนที่จะกระชับพื้นที่เนี่ย BBC ก็ไปสัมภาษณ์ก็เห็น ลูกกระสุน M79 ก็อะไรก็เครื่องชุดดำ
อืม
ที่เป็นนปช.เป็นกาดนปช.เนี่ยก็พูดด้วยความภาคภูมิใจนะครับถึงการต่อสู้ของเขานะครับและทีนี้พอวันที่19ทหารกระชับพื้นที่เข้าไปนี้ก็ค่ายก็เต็มไปด้วยอาวุธทั้งนั้น
อืม
แล้วก็ที่สวนลุมเนี่ยชายชุดดำที่อยู่ในสวนลุมที่หน้าสวนลุมนั่นนะครับตอนที่เกิดการ บุกรุกโรงพยาบาลจุฬาเมื่อวันที่ 29 เมษายนก็ชายชุดดำส่วนหนึ่งก็ไปเป็นผู้บุกรุกเสื้อแดงบอกว่าไม่ได้สั่งแล้วก็สั่งให้ล่นนะครับพื้นที่ป้อมค่ายของชายชุดดำกาดนปชเนี่ยจากบริเวณสวนลุมพินีไปจนถึงซอยสารสิน
ค่ะ
ก็ล่นไปพอบ่าย ก็พลตรีคติยะสวัสดิผลก็มาสั่งให้ถอน
กลับเหมือนเดิม
กลับมาเหมือนเดิมก็แสดงว่าเสื้อแดงเนี่ยมีปัญหาในการบังคับบัญชากาดซึ่งติดอาวุธนะครับในที่สวนลุมพินีนั่น
อืม
นะครับอันนี้ก็ยังไม่มีคำอธิบายที่ชัดเจนทั้งจากเสื้อแดงแล้วก็จากฝ่ายที่ตรวจสอบต่างๆว่าเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ ค่ะ